การสะสมเพื่อความสุข นักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนการสะสมนะครับ ธนบัตรหรือแบงค์เลขกระจกนะครับ ถือว่าพบเจอได้ยากพอสมควรเลยนะครับ เหมาะแก่การเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่รู้นะครับว่ามองอย่างไรนะครับ ว่าเป็นลักษณะของเลขกระจกก็สามารถดูตัวอย่างจากในคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับการเก็บสะสมในวันนี้นะครับ ผมได้นำอีกแนวทางหนึ่งในการเก็บสะสมนะครับ มาให้เพื่อนๆนักสะสมเผื่อจะได้มีไอเดียในการเก็บสะสมเพิ่ม ขึ้นนะครับ อย่างอันนี้นะครับที่ผมเก็บสะสมนี้ก็จะเป็นชุดของตัวอักษรนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไล่ตั้งแต่ตัว A B C D E F G H แล้วก็ J นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็ยังขาดในหมวดของตัว S นะครับผม สำหรับ แบงค์เลขกระจกที่ด้านหลังนะครับ มี คำ ภาษาไทยข้างหลังนะครับคำว่าโทษปรับสูงสุด สี่หมื่น บาทเนี่ยก็จะถือว่าเป็น แบงค์เลขกระจกที่ค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครพบเจอก็ถือว่าโชคดีนะครับ ลักษณะการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหน้านะครับ ที่เกศาของ รูปในหลวงรอสิบนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของเกศาที่ออกจางๆนะครับ ก็ จะเป็นแบบแบงค์รุ่นใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของเกศาเรียบนะครับ อย่างหมวด สอง เอ กใบนี้นะครับ ก็จะถือว่า จะพบเจอได้น้อยแล้วนะครับ ก็จะหายากกว่าแบบที่เป็น ปอยผมปอยพระเกศาแบบจางๆนะครับ สำหรับอีกแบบหนึ่งที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของอักษร ภาษาไทยนะครับ เราอาจจะเก็บสะสมแบบว่าเป็นไล่อักษรลงไปก็ได้นะครับ จากกอไก่ขอไข่ คอควาย งองู จอจานนะครับ ฉอชิงนะครับ แล้วก็จะไปที่ต่อเต่านะครับ จะไม่มีพวกชอช้างนะครับ จะไปที่ต่อเต่าเลยนะครับ แล้วก็เป็น ทอธง ทอทหารนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหมวดเสริมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหมวดพอพานนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าจะเก็บสะสมนะครับ ก็ จะเก็บลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครนะครับสะสมแล้วเจอแบบที่เป็นเขาเรียกว่าแบงค์เลขแฝดนะครับ ก็คือเป็น เลขตองด้วยและยังเป็นเลขแฝดคือเลขที่เหมือนกันนะครับ ลักษณะของเลขแฝดที่เหมือนกันเนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็จะเลขเจ็ดตัวนะครับ ตั้งแต่ตัวที่ต่อจาก อักษรภาษาอังกฤษลงมานะครับเจ็ดตัวเนี่ยจะเป็นเลขที่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างของของผมสองใบนี้นะครับแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ยี่สิบนะครับ หรือว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะเจอแบงค์เลขกระจกที่เป็นแบบผ่านใช้งานนะครับ อย่างเช่นใบนี้นะครับ จะเห็นว่า สภาพเนี่ยค่อนข้างจะมีรอยพับนะครับ หรือว่าขอบมุมต่างๆนะครับ ก็จะมีรอยยับเยินมีรอยพับรอยยับแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบงค์ที่เราแลกมาจากธนาคารใหม่ๆนะครับ ก็จะมีความน่าเก็บสะสมมากกว่านะครับ ราคาซื้อขายสำหรับแบงค์ที่ยังใหม่ๆนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ก็จะมีราคาสูงมากกว่าแบงค์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ และ ในเรื่องของหมวดตัวอักษรก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่าง หมวดตัวอักษร สาม บี พอพานตัวนี้นะครับ ลักษณะของตัวเลขก็มีความสวยงาม เพราะว่าเป็นตัวเลขแบบ เลขเก้าหน้าเก้านะครับ แล้วก็ยังเป็นหมวดอักษร ค่อมลายเซ็นด้วยนะครับ หรือจะเก็บในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขตองเก้าตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขกระจกแต่เป็นเลขตองเก้าตรงกลาง หรือจะเป็นเลขตองตัวอื่นก็ได้นะครับ ก็มีความน่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับสำหรับ ที่เป็นเลขกระจกแล้วเป็นเลขตองตรงช่วงกลางนะครับสามตัวนะครับ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือในเลขแบบ ลักษณะสวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ก็คือเป็นเลขเบิ้ลหัวท้ายนะครับ อย่างใบนี้นะครับ จะเป็นเลขเบิ้ลหัวท้ายคือเลขศูนย์ศูนย์นะครับ ทางด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หกสี่หกศูนย์ศูนย์ลักษณะเช่นนี้ก็น่าเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับ จะค่อนข้างพบเจอได้ยากกว่าแบงก์กระจกเลขธรรมดาทั่วไปเพิ่มความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือ เป็นแบงก์กระจกแบบ เลขเกือบสลับนะครับ ถ้าเป็นเลขสลับนี่ก็จะราคาหลายร้อยเลยนะครับ ราคาจะสูงจากหน้าธนบัตรเนี่ยเยอะเลยนะครับ อย่างใบนี้นะครับก็เกือบๆนะครับ จะเห็นว่าเป็นลักษณะเจ็ดหกเจ็ดนะครับ แล้วก็มีสองมาคั่นแล้วก็เป็นเจ็ดหกเจ็ด ถ้าเปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลขหกได้นี่แบงค์ใบนี้จะกลายเป็นเลขกระจกแบบเลขสลับเลยนะครับ จะถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ และ ก็ใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ เพราะดูจากตัวเลขนะครับจะมีแค่ศูนย์กับแปดนะครับ ซึ่งลักษณะก็คือแปดเนี่ยก็จะเป็นเลขออกกลมๆศูนย์ก็เลขกลมนะครับ และลายเซ็นของบนธนบัตรนะครับ ยิ่งเป็นลายเซ็นที่หายากผลิตน้อยนะครับ ก็จะยิ่งน่าสะสมนะครับ อย่างเช่นใบนี้นะครับ เป็นลายเซ็นของคุณปรีดีดาวฉายนะครับ กับคุณวิรไทสันติประภพ นะครับ ก็ มีผลิตออกมาน้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็มาแนะนำนะครับ การเก็บสะสมแบงค์เลขกระจกนะครับ แล้วเดี๋ยวมีข้อมูลดีๆจะมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ